อ่ะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นกันหน่อยดีกว่าสำหรับปัวแลนด์อะคาเดมี่นะครับกอรี่แนะนำกันไปแล้วนะครับปัวแลนด์นะครับมาดูรายชื่อผู้เล่นว่ามีใครกันบ้างนะครับมีผู้รักษาประตูครับเบอร์สิบห้าคอปเตอร์ครับแล้วก็เบอร์สองลาเต้ครับสิบสามมิกฟิลเบอร์สิบดีเทลเบอร์สิบสามพอตต้าเบอร์สิบเจ็ดพอตเตอร์เบอร์หนึ่งขุน ขุนบัว น่าจะขุนบัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือขุนปัวไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เบอร์ยี่สิบสี่น้องโฟเบอร์แปดน้องกันนะครับ เอาละครับ มาติดตามชมกันครับกับ คู่ ยู แปด นะครับ นัดที่สอง เริ่มครับ เอานะครับเรามาดูกันครับ คลายเครียดกันที่คู่นี้ ไปแล้ว เอ้าเตะเข้าไปนะครับ นี่ครับเอ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไปแล้วเจติดเซฟ เตะมุม เอามุมมุมมุม นี่ครับรุ่นเล็กๆแบบนี้ครับใครๆก็ชอบนะฮะ เอาละครับเตะเข้าไปครับจังหวะนี้จับบอลได้ครับ และลองยิงครับเอาแล้ว โอ้โห นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เอาอย่าอย่าคองนานนะอย่าคองบอลนานนะอ่า นี่ครับ ไปครับยิงติดเซฟครับเอา เอาละครับใจยังไงดีครับขอย้ำอีกทีนะครับ คำเตือนคำเตือนจากผู้บรรยายนะครับกองเชียร์กรี๊ดได้เชียร์ได้นะครับ แต่อย่าเผลอไปสอนเด็กนะครับ ให้อยู่ที่หน้าที่ของโค้ชเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเด็กจะงง เอาแล้วยิงลาบอลโอ้ยเบาไปครับช็อตนี้ เอ๊ะ นี่เสียงเชียร์ดัง ดังกว่าทุกๆนัดที่ผ่านมาเลยครับนี่ครับ โอ้โห รุ่นเด็กใครๆก็ชอบอ้าวเรียบร้อย อันนี้เขาเรียกว่าโซกแตกครับท่านผู้ชมและนี่ครับคนนี้โชว์เลยทีเดียวไปหมายเลขสิบแปดนะครับมิดฟิลด์ครับจากโปแลนด์อะคาเดมี่ครับหนึ่งศูนย์ เอาแล้วปัวแลนด์นำไปก่อน ไปต่อครับท่านผู้ชม นี่ ผ่อนคลายกันหน่อยนะฮะก่อนที่เดี๋ยวจะไปต่อในรอบรองชนะเลิศนะครับ ไปแล้วครับอ้าวเคลียร์ทิ้งเตะมุม เอาบอลมาโอเคขอบคุณมากครับ เอาละครับเตะมุมครับปัวแลครับนี่เป็นรุ่น ยู แปด นะครับหรือว่าอายุแปดปีครับ เอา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 แยกกันไปมาเอาไม่ไปไหนครับยังอยู่กันแถวนี้ครับ ยิงติดครับ ไปต่อครับ ไปต่อไปต่อเจงโอ้โห เรียบร้อย โอ้โหโชว์เลยทีเดียวเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นหมายเลข สิบห้าหรือเบอร์อะไรนะครับดู ดูไม่ชัดนะ ตอนนี้สองประตูต่อศูนย์นะครับน่าจะเบอร์สิบห้านะครับ น่าจะเบอร์สิบห้านะครับ ถ้าเบอร์สิบห้าในเขียนนี้เป็นคอปเตอร์แต่ว่าเขียนมากำกับว่า จี เค นี่เป็นผู้รักษาประตูนะครับ สงสัยอาจจะเล่นได้สองแบบเอาแล้วครับ เป็นฟาวล์นะครับหรือว่า ทุ่มบอลนะครับทุ่มบอลอ่าทุ่มบอล ทุ่มบอลมาไปต่อปัวแลนด์เอาสู้หน่อย กอรี่สู้หน่อย ไปแล้ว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 ยิง โอ้โหชนเสาแล้วก็เรียบร้อยเข้าไปก่อนหน้านี้แล้วครับอ่าเข้าไปก่อนหน้านี้แล้วครับอ่านะครับ นี่ครับเข้าไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับข้ามเส้นไปนะครับ เป็นสามประตูต่อศูนย์นะครับ โดยหมายเลขน่าจะเบอร์สิบสามนะครับเมื่อกี้ก็คือน้องฮอตต้านะครับ สามศูนย์นะครับ scoreboard ครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ไปต่อครับเอาดูว่ากอรี่จะบุกได้หรือเปล่าครับ ไปแล้วครับไปต่อครับ โอ้โห แล้วยังไงไปต่อได้ นี่ครับ แย่งกันไปมาไปต่อยิงแล้วก็เรียบร้อย เอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยใจเย็นใจเย็น นะครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับ โอ้เผลอแป๊บเดียวสี่ประตูเลยครับตอนนี้ครับ เอาแล้วครับเปลี่ยนตัวกันแล้วครับสำหรับกอรี่ครับ ไม่เป็นไรครับอย่าซีเรียสครับเด็กๆครับอย่าซีเรียสนะครับเล่นให้มีความสุขก็พอครับ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องผลการแข่งขันนะครับเล่นให้มีความสุขก็พอครับ ผลการแข่งขันเป็นแค่ผลแพ้ชนะเท่านั้นเองครับเล่นให้มีความสุขก็พอครับเด็กๆครับ นี่ครับ คืออย่างน้อยให้ผู้ปกครองได้ happy ได้ก็มีความสุขแล้วครับนี่ครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับออกหลัง ไม่ต้องซีเรียสกันมากนะครับเล่นให้มีความสุขก็พอครับเด็กๆครับ เอาเอาเอา เอ่อ ทุกคนในสนามนี่ทำงานเต็มที่ครับแต่ผมแอบสงสารโกของโปแลนด์นะครับ โกของโปแลนด์โกจะง่วงนอนนะครับ ยิงครับออกหลังโอ้โห อยู่แต่ตรงนู้นอย่างเดียวเลย เอาถอยออกมาถอยออกมา ตั้งเตะนะครับตั้งเตะ ก็เรียนรู้กันไปครับบอลเด็กๆแบบนี้ครับ ไม่แน่ครับอนาคตข้างหน้าเราอาจจะได้เห็นน้องๆเหล่านี้ครับเติบโตขึ้นไปครับ อนาคตบอลเด็กครับแล้วก็อนาคตของบอลจังหวัดแพร่แล้วก็อนาคตของบอลในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ แน่นอนครับไม่ว่าจะในจังหวัดแพร่หรือว่าต่างจังหวัดครับเรียกว่าเด็กๆเหล่านี้คืออนาคตล้วนๆเลยนะครับที่เรียกว่าร้อยผู้ใหญ่นะครับช่วยกัน support แล้วก็สนับสนุนกันต่อไปครับก็อย่าลืมให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะครับ ไปต่อครับนี่ไปแล้วยิงเอายิงเอาติดติดออก เตะมุม เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว นี่ครับใจเย็นๆนะครับอ่ารอให้รอให้เด็กๆออกก่อนนะครับรอให้นักกีฬาออกก่อนนะครับถึงจะเข้าไปได้ ไปต่อครับ เอา ออก เป็นทุ่มบอลของกอรี่ครับ เอาจะทุ่มให้ใคร จะทุ่มให้ใครทุ่มบอลมา นี่ครับ อาวืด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 เอาวืดกันโอ้ยวืดอันนี้เขาเรียกว่าวืดมาวืดกลับครับนี่เต้นเลย โอ้ย ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับคลายเครียดกันครับไปแล้วครับยิงติดอ่ารับบอลอ่ารับบอลครับ นี่เตะขึ้นมา ไปต่อ ออกข้าง คุมบอลมา ปั๊มบอลกัน ไปต่อเอาวิ่งหน่อยเบอร์เก้าสิบเก้านี่ทีเจ ออก โอ้โห นี่ครับ ถ้าเด็กๆคือถ้าเด็กมีความสุขผู้ปกครองมีความสุขเราก็ happy ครับ นี่ครับเด็กๆมีความสุขเราก็ happy ครับ ทุ่มบอลครับทีเจ ทุ่มบอลมาเอาไปแล้วเอาเย่ไปเองเย่ไปเองเย่ไปเองเย่เอาแล้วโก เอาแล้วได้โชว์แล้ว เบอร์สิบนะครับน้องบอสครับจากกอเรียซีไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งสี่ โอ้โห เอาแล้วครับ ได้โชว์ผลงานแล้วครับตอนนี้ ไปต่อครับ ไปต่อครับ นี่ครับไปแล้วไปแล้วเอาไปต่อไปต่อไปต่อยิงรับบอลไปได้ เอาแล้วครับ ทำอย่างไรดีเอา นี่ครับจะเชื่อใครแล้วครับเอาดิโอ้โหสอนกันไปมาผมบอกแล้วนะฮะ เป็นฟาวนะครับอ่าเป็นฟาวครับของกอรี่ครับ โอ้โหชี้กันไปมาแล้วครับโอ้โห นี่ครับ หวดเข้าไปอ้าวรถเดียวรถเดียวเจโอ้โหเรียบร้อย นี่ครับโอ้โหโชว์เลยทีเดียวนะครับเป็นห้าประตูต่อหนึ่งครับเข้าใจว่าน่าจะหมายเลขสิบห้านะครับก็คือน้องคอปเตอร์นะครับ ห้าหนึ่งแล้วครับ นี่แหละครับก็เรียกว่าคลายเครียดกันช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ถอยไปอ่านะครับ ไปต่อครับ เอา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 ไปไปต่อโอ้โหยังไปไม่ได้เอาตามไปเล่นบอลเลยครับน้องทีเจ ติดครับ ไปต่อครับ ออกหลัง เตะมุมนะครับของ Glory SC น้องทีเจ เตะขึ้นมาครับผ่านไปแล้วยังไงดีครับเอาไปต่อเอาสวนกลับแล้วครับสำหรับโปแลนด์โปแลนด์สวนกลับไปแล้ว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 นี่เบอร์สิบสามนะครับน้องฮอตต้า ไปต่อครับไปต่อเข้าหน้าต่างไป เอาละครับ นี่ครับคู่ขั้นรายการครับ ยู แปด ครับแต่ก็สนุกมากๆเลย ติดนะครับ ไปต่อครับเย่งโอ้โห เรียบร้อย หมดเวลา เป็นอันว่า โบแลนคาเดมี่ออกนำก่อนได้สี่หกประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหคนเดียวสามประตูแฮตทริกครับเบอร์สิบห้านะครับเอาละครับอ่าตอนนี้เด็กๆก็เรียกว่ากำลังติวเข้มกันอยู่นะครับอ่าอย่าลืมนะครับเล่นให้มีความสุขก็พอครับไม่ต้องซีเรียสมากนะครับอ่าอย่างน้อยก็แบบว่าได้โชว์ผลงานได้ ติดตามให้ญาติๆเด็กๆอ่าเรียกว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะหรือว่าคุณผู้ชมผ่านทางหน้าจอ BEWZONE และ พี เค พี ได้ได้ดูไปแล้วก็มีความสุขไปพร้อมกันดีอันนี้จะบอกว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ รายการดีๆแบบนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ พี เค พี Sport ครับที่เดียวจบครบเรื่องเสื้อไปทางอ่าไปสั่งทำเสื้อกันได้นะครับ พี เค พี Sport ตรงข้ามบิ๊กซีแพร่นะครับขอบคุณพี่เอ พี เค พี Sport ด้วยครับเรียกว่าอยู่คู่กับวงการกีฬาเยาวชนในจังหวัดแพร่มาตลอดเลยนะครับสำหรับ พี เค พี Sport นะครับขอบคุณสนามฟุตบอลญาติเทียม GLORY SC แพร่ยูไนเต็ด เจ อาร์ เฟอร์นิเจอร์น้ำดื่มโจโจ้บริษัทชูไกรทองพาณิชย์จำกัดนะครับกล้วยปิ้งลิงหลงตั้งใจสตูดิโอร้านแพร่ธุรกิจการแว่ง ฮักเส้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเมืองแป้ซับอุดมสแตนเลสรวมถึงผู้สนับสนุนในการถ่ายสดของ BEWZONE ด้วยนะครับพรชัยพระเครื่องโดยคุณพรชัยวิภาสกุลเด่นนะครับรวมถึงพี่ฝ้ายกัญญาพรวิภาสกุลเด่นด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้ชมกันต่อนะครับมาดูว่าในครึ่งหลังนะครับ มาดูว่าจะสนุกสนานแค่ไหนไปตามกันต่อเลยเริ่มครับ และสำหรับรอบรองชนะเลิศทั้งสี่ทีมเตรียมตัวความพร้อมได้เลยนะครับ เอาละครับไปชมกันต่อครับ เอาละครับต้องติดตามกันนะครับว่า คู่นี้จะจบลงอย่างไรครับกับนัดที่สองของรุ่น U แปด นะครับ เอาละครับจากอาการหนักซ้ายไม่รู้ว่าในครึ่งหลังจะอาการหนักขวาหรือเปล่าครับนี่ครับเมื่อกี้นี่คือคุณผู้ชมนี่มองไปทางซ้ายอย่างเดียวครับวันเดี๋ยวครึ่งหลังไม่รู้จะมองทางขวาอย่างเดียวหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ GLORY SC ครับเกิดสวนขึ้นมาได้ประตูนี่อาจจะเฮได้นะครับ นี่ครับ โกมินเอา โกมินเบอร์สิบสามของ Glory นะครับ รับบอลไม่ได้ นี่ครับหวดเข้าไปติดนะครับ รับบอลอีกครั้งหนึ่ง เอาไป ยังไม่ไปไหนนะครับอยู่กันแถวนี้แหละครับไปแล้วครับโอ้โหเย่โอ้โห เรียบร้อย เป็นหมายเลขสิบห้าอีกแล้วครับท่านนะครับสี่ประตูแล้วครับ น่าจะเป็นน้องคอปเตอร์นะครับจากโปแลนด์ครับ เจ็ดหนึ่ง เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อย่าซีเรียสเรื่องสกอร์ครับอ่าเล่นให้มีความสุขก็พอครับ ไปต่อครับ โอ้โหบุกไวมากเลยครับสำหรับโปแลนด์ครับ ไปต่อครับนี่ครับจับบอลได้ครับ ลุยต่อครับ เอาแล้วสู้หน่อยกอรี่ฟาว เอาแล้วครับ จ่อฟรีคิกนะครับของกอรี่ จะเตะฟรีคิกขึ้นมานะครับ โดยหมายเลขแปดนะครับน้องภูมิใจ ภูมิใจเตะเอา ติดกำแพงนะครับ ไปแล้วครับลุยต่อครับวิ่งแล้วฮอตต้าฮอตต้ายิงรับบอล เอาไปต่อครับภูมิใจ วืดไป ไปต่อครับ เบอร์สิบเอ็ดนี่ก็น้องกีตาร์ ออก ทุ่มบอลมา ลุยต่อครับ ไปต่อครับติดนะครับ เอาแล้วครับกองเชียร์ก็เชียร์เต็มที่ครับโอ้โห เรียกว่า นี่ครับ ไปแล้วเอาภูมิใจภูมิใจส่งมา นี่ไปแล้วกีตาร์ลุยต่อจับบอลได้เจไปเองโอ้โหเสียไปแล้วก็อุ้ย เอาไปต่อครับ ภูมิใจ แย่งได้ ไปต่อครับไปต่อ อ้าว ออก ทุ่มบอล จับบอลได้ ไปต่อครับ ออกข้างครับ ได้ทุ่มบอลนะครับสำหรับกอรี่ครับ ทุ่มบอลมา ติดครับติดกันไปมา จับบอลได้ออกครับ ได้ทุ่มบอลนะครับน้องฮอตต้าครับทุ่มบอลมา ไปครับไปต่อเอาไปแล้วยังไงเคลียร์ออกมาได้ ออกนะครับทุ่มบอลต่อนะครับปัวแลนด์ ออกครับทุ่มบอลครับกอรี่ เอาใจเย็นๆครับใจเย็นๆ เอาละครับทุ่มบอลนะครับ ทุ่มบอลมา ลุยต่อครับ เอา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 ยังไงครับยังไงครับเอา ไปแล้วครับตอนนี้ติดนะครับ หวดเข้าไป แย่งได้ครับแย่งได้ครับไปแล้วครับยิงไปชนเสาแต่เป็นเสาหลังครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอครับเดี๋ยวบอลมาถึงเดี๋ยวบอลมาให้เดี๋ยวให้บอลมาครับอาบอลครับเดี๋ยวให้เด็กเก็บบอลอ่าเตะบอลเข้ามานะครับ ไปต่อครับ ลุยต่อ เตะโอ้ยยาวไปยาวไปนี่ปักบอลไปได้ครับ เตะมุมครับ เตะขึ้นมาครับ ไปต่อครับ อุ้ยอ้าวไปเตะไม่ได้นะครับฟาวมานี่ครับอ้าว กรรมการบอกว่าเตะแบบนี้ไม่ได้นะครับโอเคยกมือไหว้ขอโทษครับโอเคไม่เป็นไรครับ อุ้ยดูอาการไหวไหม ไหวไหมไหวไหมเด็ก โอเคนะโอเคอ่าโอเคครับ เอาไปต่อครับท่านผู้ชม จับบอลได้ นี่ครับเตะเข้าไป ฝั่งของกอรี่ครับ เอาบุกเข้าไปครับนี่ หวดไปติด ไปต่อครับ สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ กับการแข่งขัน ฟุตบอลเจ็ดคนนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับปกตินี่รายการนี้เนี่ยจะจัดที่จริงนะกำหนดการเดิมครับจะจัดในช่วง ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมครับแต่เนื่องจากว่าจังหวัดแพร่นี่ก็ประสบภัยในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ก็เลยทำให้เลื่อนมาแข่งขันในช่วงกลางเดือนสิงหาคมครับ แต่ว่าทุกๆทีก็เรียกว่าฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่ครับ มาโชว์ผลงานให้ได้ดูกันในวันนี้ครับต้องขอบคุณทุกทีมที่ทำผลงานกันอย่างเต็มที่นะครับ ต้องขอบคุณทุกทีมเลยครับ สำหรับรอบรองชนะเลิศนะครับขอเชิญทั้งสี่ทีมมาที่กองในการในเวลานี้ได้เลยนะครับทั้งเทศบาลตำบลหนองหงส์ท่าข้ามห้าห้าไผ่ล้อมแล้วก็ท่าข้ามวิทยาคมนะครับ ขอเชิญทั้งสี่ทีมครับมาที่กองบริการได้เลยครับแล้วก็ ตั้งแถวรอได้เลยครับเราจะเดินลงสู่สนามครับกับรอบรองชนะเลิศครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห เตะเข้าไปครับจังหวะนี้ ลุยต่อครับ ออก ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา ไปต่อครับ โอ้โหวิ่งแล้วครับไปแล้วครับ ติดเซฟครับกอดเลย เตะขึ้นมาครับ นี่ครับ ไปต่อครับ เอาละครับทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา นี่ครับ ออก ปุ่มบอลนะครับ ขอเชิญทั้งสี่ทีมนะครับมาที่กองบริการได้เลยครับเดี๋ยวเราเดินลงสนามนะครับตั้งแถวรอได้เลยครับ เตะโอ้โห จับบอลไปแล้วยิงออกหลัง หมดเวลา เป็นอันว่า GLORY SC ก็แพ้ให้กับปัวแลนด์อะคาเดมี่ไปหนึ่งประตูต่อเจ็ดแต่ก็ถือว่าสนุกสนานเลยครับทั้งสองทีมครับปรบมือให้เลยนะครับ